นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลคของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเราน่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบรุรุษเรืสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระสกุมพันพ้องบริวารชาวป่าม,มา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พศกสกุลทรณีสอดพร้พอมกับเรานะฮะ <c oughs> we <laughs>